2 ปีที่รอคอยเบลล่าประกาศข่าวดีทำแฟนๆอึ้งกันทั้งประเทศค่ะ กับล่าสุดนี้นะคะ ต้องขอแสดงความยินดีค่ะ ใกล้จะปิดกันไปแล้วนะคะ ใกล้ได้ดูกันสำหรับเรื่องพรหมลิขิตค่ะ หลังจากที่โพสต์ถูกเผยแพร่ไปมีแฟนคลับนั้นเข้ามาคอมเมนต์มารอกันเพียบนะคะ ซึ่งเชื่อว่าหลังจากที่แฟนๆเองได้ติดตามจากเรื่องบุพเพสันนิวาส1มาล่าสุดกันหลายคนติดตามค่ะว่าภาคต่ออย่างพรหมลิขิตเนี่ยจะได้ติดตามกันเมื่อไหร่ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ กับการเผยภาพออกมาล่าสุดนี้แหละค่ะ ซึ่งเป็นการปิดกล้องแล้ว ซึ่งแน่นอนว่าปิดกล้องกันไปแบบนี้เนี่ย อีกไม่ช้าคงจะได้ติดตามละครกันแบบเต็มที่อย่างแน่นอน อย่างไรก็รอติดตามและเป็นกำลังใจให้กับทีมงานได้อีกไม่ช้านี้ละค่ะ